แฮนแฮนแฮน ตะเรน เขาสิมาซอยเพิ่นขนเหล็กบ่แม่
ไม่ยกเล็กซอยเพิ่นวะ
ยกเหล็กซอยเพิ่นเพิ่นกำลังตั้งเวทีนะคะ ตั้งเวทีเพื่อจะปรับปรุง วงของเราในฤดูกาลที่จะถึงนี้ นะคะ ตอนนี้กำลังตั้งยังบ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะพักกินข้าว เข้ากับหัวกับว่าหอดคือกันนะ
ว่าท่านในสารเขาคือกัน
เดี๋ยวเราไปเบิ่ง แม่เราไปเบิ่งกันค่ะ อยู่ไสเนาะ
ตัวเดียวถือแล้วตรงตามความต้องการจอมันใส่สามห้องแม่นบ่ สามขาเป็นสามห้อง
นี่ละเพิ่นกำลังปรึกษาหารือกันอยู่
ยืนฟังอย่างเดียว
อัศจรรย์
ว้าว
ไอติมก็มีนะคะไอติมค่ะ
ไอติมค่ะอยากผู้ใดอยากกินก็หยิบเอาค่ะ
ก็คือปีเนี้ยเพิ่นจะเฮ็ด เวทีขึ้นนี้
เออว้าว
เอาจอ
เพราะว่าอธิบายบ่ฮู้เรื่องดอกข่อย
เอาจอใส่นี่ เป็นเวทีโครงเสียง ก็สิตัด
ตอนนี้มันกับอันอธิบายบ่ถูกดอกค่ะ
ข้างบนลง
มันต้องเบิ่ง มันต้องเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดเออนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นจังซี่เห็นบ่ เออ
เอาเห็นค่ะ
เพราะว่าเฮาบ่เห็นภาพเฮาก็บ่ฮู้อธิบายยังไงมันก็นี่เห็นไหมนี่เห็นภาพแล้วนี่ ก็จะขึ้นประมาณนี้ กำลังสู้กันอยู่นะคะ ตอนนี้ กำลังสู้กันพี่น้อง กลัวสินะคะเป็น วงเป็นเวที สู้กันอยู่นะคะ งาม ตอนนี้ก็ได้ซ้ำนี่พี่น้อง เมื่อหน้าจังมาเบิ่งความสำเร็จ เดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีก เรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ